ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่วาปีได้อพี่น้องเด้อ ครับของปู่วาปีงวดที่ผ่านมาปู่บ่ได้ส่งมาให้นะพี่น้องเนาะพ่อเพชรบ่ได้ส่งมาให้ ก็เลยบ่ได้ลงนะพี่น้อง ครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้คือมือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่4สิงหาคม68ลาวพัฒนาออก508 242ครับเลขล่างก็ออก82เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะของปู่วาปีนะครับ ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อก็เลยบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สัตว์บ่นอพี่น้อง อยู่กลางทงพี่น้องลมเนี่ย <laughs> ลมพัดลมพัด ครับลาวพัฒนาปู่วาปีเนาะพี่น้อง ลมแดดกับบ่ยังเนาะพี่น้องเนาะลมพัด ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ4กับ6ครับ4กับ6เน้นที่4ได้พี่น้องเด้อโอ้ลมดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บรรยากาศลม ได้จับไว้พี่น้องครับบ่จับไว้ก็ลมพัด <laughs> แต่ว่ารู้ว่าชัดบ่พี่น้อง คือสิชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่เนาะ ว่ามื้อนี้บรรยากาศมันเป็นครึมๆจังได๋บุ ครับมาเบิ่งปูจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ41 47 48 49 69 61 62 64 81นะครับ9ชุด9หางพี่น้อง ครับจะว่าปูก็มีเน้นนะพี่น้องเนอะ เน้นที่41 47 48 61แล้วก็81ครับ ครับเบิ่งเลข3ตัวนั่นนะพี่น้อง 241 261 381นะครับ ครับชัดเจนบ่พี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็พิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำพ่อแต้มเจียกให้เบิ่งพี่น้องคือสิบ่เห็นดอกมันเป็นมั่วๆจังได๋มัน เห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นดอกเนาะมันมืดเป็นมืดๆจังได๋พ่อแต้มก็ยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง เอา ขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆปู่วาปีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม